ห้าวิเองเหรอคะน้อยมากโหต้องใช้สมองระดับไหนสวัสดีค่ะแก้วณัฐรุจาจาก Independent Record ค่ะ
เป็นไงคะวันนี้กับการถ่ายแบบกับ Kazz Magazine แบบเดี่ยวๆ เออเรารู้สึกยังไงบ้าง
สนุกมากเลยค่ะแล้วก็ชอบทุกชุดเลยพี่ๆก็ใจดีมากๆที่สำคัญคือฉีดยาเก่งมากค่ะ
เออแล้วเป็นไงบ้างกับเพลงใหม่ของเราเออ
เอ่อแฟนๆชอบนะคะแต่ว่าก็หวังว่าจะมีคนเข้ามาฟังกันเยอะๆค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบว่าเก็ตในสไตล์ของเราอะไรอย่างนี้แล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามฟังเพลงต่อๆไปด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะปล่อยเพลงที่สอง สาม สี่ออกมาเร็วๆนี้ค่ะ
ทีนี้ไหนๆก็มากับ Kazz Magazine แล้วมาอยู่ด้วยกันแล้วทีเนี้ยเราก็จะพี่ๆทีมงานก็จะมีเกมมาให้เล่นอ่าเรามาเล่นแบบ
อืม
soft ๆก่อนเป็นเกมแบบน่ารักน่ารักเป็นมินิมอ
ได้ค่ะ
ล
เป็นมินิเกมแบบน่ารักน่ารัก
มีนี้มีเอาได
ชื่อเก้มว่าหนึ่งคำถามสามคำตอบกติกามีอยู่ว่าทีมงานเนี่ยจะให้น้องจะมีคำถามไปให้น้องหนึ่งคำถามแต่ว่าให้น้องเนี่ยตอบสามคำตอบ
ค่ะ ได
ใน้ห้าวินาที
ห้าวิเองเหรอคะน้อยมาก
อ่ะพร้อม
ค่ะ
ถ้าแก้วพร้อมแล้ว
ไหม
พร้อมค่ะ
กับคำถามแรก
ว้าวว้าว
พร้อมแล้ว
ว้าว
เอายัง
เอาแล้ว
คำถามแรกคือสัตว์อะไรที่คนจะเลี้ยงไว้ในตู้คะ
ปลาเมื่ออ้าตู้อะไรอ่ะ
ช็อตใหม่
ปลาแมงกะพรุนเขาเลี้ยงไหม
โอ้โห
แมงกะพรุนเขาเลี้ยงไหม
น่าจะ
เลี้ยง
อ่ะปลาแมงกะพรุนเต่าโอ้ยมันยากอะตู้
เป็นพี่พี่แต่ว่าน้องหมูหมู
เออน้องแมงมุมน้อง
หงองู
อ๋อ
มด คำถามที่สองได้แก้ตัวแน่นอนง่ายมากถ้าพอแล้วคำถามที่สองคืออะไรที่จะเห็นอยู่บนถนนคะ
รถมอเตอร์ไซค์คน
เฮ้ยเห็นไหม
รถกับมอเตอร์ไซค์อันเดียวกันวะ
ใช่เป็น category เดียวกัน
เคย
คำถามสุดท้ายมาแน่อันนี้คือมงลงแน่
โอ้ย
อันนี้น้องโม
พร้อมแล้วคำถามคือนอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้วอะไรที่ใช้ตะเกียบคีบคะ
ผัดไทยยำวุ้นเส้น
ยัง
ยำวุ้นเส้น
หนูไม่ได้ลูก
ทำไมเติบโตมาในครอบครัวคนจีนนี่
ตอบ
เดี๋ยวเกี๊ยวหนูไม่ใช่เสี่ยวหลงเปาหนูไม่ใช่เหรอลูก
โอ้ย
มีโอกาสตอบจะตอบว่า
กินไม่ทันก็ยำวุ้นเส้นไง
เอาอย่าง
ใช่ย
อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่ง
ให้พี่ลิน
ำขนมจีบซาลาเปาได้ไหม
เออได้อ่ะทีนี้เรามาเข้าสู่ช่วงเกมแบบจริงจังแบบมาราธอนอันนี้เป็นเมื่อกี้เป็นมินิมอล
อ๋อ
อันนี้เป็นแบบ big surprise
หูต้องใช้สมองระดับไหน
ชื่อเกมชื่อว่าถามปุ๊บตอบปั๊บถามปั๊บตอบปุ๊บถามปุ๊บปุ๊บตอบ
ปั๊บปั๊บ
เออชื่อเกมยาวมาก
ถามปั๊บปั๊บตอบ
ปุ๊บปุ๊บ
อย่าพูดดัง
โอเคกติกามีอยู่ว่าทีมงานจะมีคำถามมาให้ทั้งหมดสิบข้อ
สิบข้อ
โดยที่แก้วจะมีเวลาในการตอบทั้งหมดยี่สิบวินาทีเวลาจะเริ่มจับตอนที่พี่อ่าน คำถามหากตอบไม่หมดทั้งสิบข้อภายในเวลาที่กำหนดก็คือแพ้ไปเลย ตื่นเต้นแน่เลย
ตื่นเต้นมาก
โอเคข้อแรกอะไรที่จะละลายเมื่อเจอความร้อนคะ
น้ำแข็งค่ะ
ไปร้านอาหารอีสานเมนูที่จะสั่งคือ
ลาบ
อาชีพที่ที่ต้องใส่หมวกค่ะ
ตำรวจค่ะ
สัตว์อะไรที่มีเขาคะ
ควาย
ของกินอะไรที่มีรูปร่างทรงกลมคะ
ซาลาเปา
ที่ใดที่คนจะต่อแถวกัน
โรงเรียน
เครื่องดนตรีเวลาเล่นต้องกดค่ะ
เปียโน
สัตว์อะไรมีสีเขียว
งู
เรามักจะบอกรักใครก่อนนอน
แฟน
วิธีไหนที่จะทำให้เขารู้ว่าเราตกหลุมรักคะ
สบตาค่ะ
หมดเวลา
เอ้า
กำลังจะอ่านข้อสุดท้ายเลยอ่ะอุ้ย
มันไม่เสียเวลาข้อไหน
บอกรักก่อนนอน
แม่เราคิดมาเราคิดไง
เราคิดไง ชอบอ่ะข้อสุดท้ายมีแถมให้ไม่ไม่ใช่แถมหรอกมันคือสิบข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายก็คือถ้าเลือกเพลงให้คนที่เราตกหลุมรักจะส่งเพลงอะไรให้
ค่ะ มันอ่าค่ะ อาการชัดจากแก้วณัฐรุจาค่ะ
ก็คือหนูไปหยุดทำเมื่อกี้
โอ้ยน่าจะทัน
ไม่งั้นหนูได้แบบอันนี้แล้วไงเออแต่น้องตอบเก่งนะอะไรที่จะทำให้ละลายเมื่อเจออะไรที่จะละลายเมื่อเจอความร้อนเราตอบน้ำแข็งอันนี้มีสติ
ใช่ ถ้าละลายเมื่อเจอความรักก็จะเป็นแก้ว
ทีมงานลูกกลับบ้านด้วย เออชอบแล้วเมนูอีสานที่หนูจะสั่งหนูตอบว่าลาบมีอย่างอื่นไหม
ลาบพอแก้วไม่กินส้มตำคือเหมือนไม่กินมะละกอเฉยๆก็เลย
เหมือนกันเลย
ใช่
เอา
เอา
อันนั้นก็แก้วเหรอคะเนี่ย
เอออาชีพอะไรที่ต้องใส่หมวกเราตอบ
ตำรวจ
เออมีอะไรอีกไหม
เอาแล้ว พนักงานรักษาความปลอดภัย อ๋อพยาบาล
เออ
ใช่พยาบาล
สัตว์อะไรที่มีเขาหนูตอบว่าน้องไขว่ควายเออไขว่ควายมีอย่างอื่นไหม
ควายค่ะ วัว
กวาง
กวางอุ้ย
การช่วยทำไม
กล้องคะถ้ากล้อง
ทำไมคนช่วยเยอะจังเลยอ่ะ
ของกินอะไรที่มีรูปร่างทรงกลม
ซาลาเปา
มีอะไรอีกอย่างอื่น
ลูกชิ้น ไข่นกกระทา
ที่ที่ใดที่คนจะมักจะต่อแถวเราตอบว่า
โรงเรียน
เออจริงนะจริงนะ
ต้องเป็นโรงอาหารหรือเปล่านะ
อะไรอย่างนั้นทุกอย่างทุกอย่างในโรงเรียนต้องต่อแถว
เออมีอย่างอื่นอีกไหม
เข้าห้องน้ำยังต้องต่อแถว ห้องน้ำไง
เออ
ต้องต่อคิวกันเข้า
เออเครื่องดนตรีที่เวลาเล่นต้องกดเราตอบว่ามีอย่างอื่นอีกไหม
เปียโน จริงๆ เกือบทุกอย่างต้องกดช่วยหมดเลยค่ะแม้กระทั่งแบบเวลาเป่าก็ต้องกด
นี่กำลังคุยกับเด็กดุริยางค์อยู่
ใช่
เราคือเด็กอะไร
เวลาสีก็ต้องกด
อ่า
สัตว์อะไรที่มีสีเขียวเราตอบว่า
งูค่ะ งูสวัสด์
งูเราอะ สีเขียว
งูเขียว
ต่อมาเรามักจะบอกรักใครก่อนนอน
แฟนค่ะ บอกพ่อแม่ก่อนนอนแปลกปะอาถามจริง หนูไปรายการหนึ่งมาแล้วเขาบอกว่าจะทำยังไงให้คนคนหนึ่งเขารู้ว่าแบบเออเราก็เริ่มมีใจนะ จะบอกอะไรกับเขาอะไรเงี้ย หนูก็เลยตอบไปว่าหนูจะบอกว่าฝันดีค่ะ เพราะว่าบอกฝันดีค่ะ เพื่อนแปลกไหม แปลกเออเออเราก็ต้องแบบคิดถึงหลักความเป็นจริงว่าเออบอกใครถึงจะไม่แปลกอะไรอย่างงี้แบบว่า บอกลาพ่อแม่คือส่วนมากแก้วบอกตรงๆไม่ได้บอกก่อนนอนว่าแบบ รักนะคะ
วิธีไหนที่จะทำให้เขารู้ว่าเราตกหลุมรักเราบอก
สบตา
มีอย่างอื่นอีกไหม เออมีอย่างอื่นไหม
เออ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่เรื่องจริงแล้ว
มาถึงข้อสุดท้ายถ้าเลือกเพลงให้คนที่เราตกหลุมรักเราจะส่งเพลงอะไรไป
อืม อาการชัดค่ะ
อ๋อ
เพราะว่ามันมีมันมีทุกอาการของคนตกหลุมรักแล้วมันก็ต้องเพลงนี้แล้วค่ะ
เมื่อกี้เนาะเราทำกติกาเราบอกว่าต้องตอบให้ครบสิบข้อทีเนี้ยมันก็ต้องมีบทลงโทษเล็กๆน้อยๆในสำหรับผู้ที่แพ้เกมนี้แต่ก่อนจะไปโดนบทลงโทษ
อืม
ฝากผลงานก่อนค่ะ
โอ้บทลงโทษมันยาวขนาดนั้นเลย
เราให้ฝากไว้ก่อนเออเราให้ฝากไว้ก่อน
โอเคก็ฝากผลงานของแก้วนะคะอาการชัดเป็นเพลงแรกที่ปล่อยออกมานะคะจริงๆตอนนี้มีทั้งอัลบั้มเลยนะคะก็คืออัลบั้ม Dear You มีสี่เพลงด้วยกันนะคะก็ทุกคนก็รอฟังเพลงที่จะปล่อยออกมาต่อๆกันด้วยนะคะแล้วก็ฝากคอนเสิร์ตของแก้วค่ะ KaewNatruja Dear You คอนเสิร์ตวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะที่ Union Hall สามารถซื้อบัตรได้แล้วที่ Event Pop ตั้งแต่วันที่ ห้า พฤศจิกายนเป็นต้นไปค่ะ ค่ะ
และบทลงโทษของเราวันนี้ก็คือ
คือ
แทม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 คืออะไรจ๊ะ
เต้น
เต้นอาการชัดแบบคูณสอง
อุ้ยคูณสองมันสั้นไปปะ
โอ้ยมันคูณสองอยู่แล้ว
นั้นคูณเจ็ดไปเลยเออ
เฮ้ยมันคูณได้แค่นี้
เอาเหรอ
เอาไปได้แค่นี้
เอาอ่ะพร้อมไหมวันนี้เราแบบ
ได้
เราแบบอยากให้ทำแบบน่ารัก
ฉันไม่ชอบให้ใครมาใกล้เธอก็ไม่ห่วงเธอมากที่สุดหยุดน่ารักได้ไหม ยิ่งฝืนใจเท่าไรไม่ฟังอาการฉันไม่ยิ่งชัดเจนเจอทั้งวันว่าที่ฉันอยากเป็นฉันที่คิดไปเองจะไม่ยอมเสียเธอให้ใครแค่ไหนต้องลองทำฉันคงต้องจีบให้เราได้รักกันเป็นแฟนฉันจะรับรักกันไม่มีวันเสียใจ
เราหายใจไม่ทันนะ
ใช่
เก่งมาก
ต้องไป
เก่งมากปรบมือค่ะ
ขอบคุณค่ะ KAZZTalk บ๊ายบาย